เอาละฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pirate Arena กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับ เป็นหนวดดำนะครับ ของเกมนี้เลยนะครับ มันมีสองร่างนะ นี่เลยนะครับ ผมจะ รีวิวทั้งสองร่างเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูร่างหนึ่งก่อนนะครับ ร่างนี้จะเป็น ร่าง New World หรือ New World นั่นเองนะครับ ร่างนี้นะครับ สกิลแรกนะครับ เป็นสกิลโจมตี ธรรมดานะครับ สกิลนี้จะเป็นสร้างความเสียหายนะครับ เป็นความเสียหายเวทนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ให้ให้กับ unit ศัตรูสามตัวแบบสุ่มนะครับแปลว่ามันจะตีไปแล้วเป็นติดสามตัวแบบสุ่มนะครับ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มความเสียหายแบบช้าๆนะครับหนึ่งชั้นนะ แล้วก็ มันก็จะหลังจากผ่านไปสองรอบ มันก็จะระเบิดนะครับ แล้วก็นี่มันจะมีสกิลข้างล่างอีกนะครับ เป็นการบรรเทานะครับ หลังจากสองรอบ อ๋อ อ๋อ ตัวระเบิดนะครับนี่นะ น่าจะเป็นตัวระเบิดนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตี ยิ่งเรามีหนวดดำเรายิ่งพลังโจมตีเยอะยิ่งระเบิดระเบิดแรงนะครับนี่ มันก็จะ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวเรานะครับ ถ้ายิ่งพลังโจมตีเราเยอะนี่ เราจะยิ่งระเบิดแรงนะครับ สกิลที่สองนะครับสำหรับหนวดดำตัวนี้นะครับ เป็นผลไม้คู่นะครับ เพราะว่าหนวดดำร่างนี้มันเป็น หนวดดำที่ได้ พลังของหนวดขาวแล้วนะครับ นี่นะ New World นะครับ สกิลที่สองนี่จะเป็น passive นะครับ เป็นสกิล passive นะครับ หรือเป็นสกิลติดตัวนั่นเองนะครับ สกิลนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลที่สามนะครับ เป็นสกิล ulti นะครับ สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จุดชนวนเป็น slow damage นะครับ ทำให้ความเสียหายที่ช้าจะระเบิดนะครับ แล้วก็นี่มันจะบอกรายละเอียดการ สกิลนี้ด้วยนะครับ ที่มันเขียนว่า slow damage นะครับ เมื่อเมื่อแบบว่าศัตรูติด สถานะนะครับ นี่นะของสกิลนี้นะครับ ก็จะ หลังจากสองรอบนะครับที่ unit ที่มีสถานะนี้จะได้รับความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ มันเป็นระเบิดทั้งสองอันเลยนะครับ มันสามารถซ้อนกันได้นะครับ แปลว่า สมมตินะครับว่าติดระเบิด ครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งที่สองมันก็ติดได้อีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับสกิลแรกเลยนะครับ ของหนวดดำล่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับสกิลที่สี่นะครับ เป็น สกิล passive นะครับ มีโอกาสนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มค่าสถานะนะครับ ความเสียหาย ช้าเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พลังโจมตี อะไรเนี่ยทำไมภาษาไทยมันแปลมางงหน่อยอ่ะ อ๋อ น่าจะคล้ายๆแบบว่า เป็น มันเป็น น่าจะเป็นของระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อน อ๋อ ใช่นะครับ มันเป็นระเบิดนะ มันน่าจะเพิ่มความแรงนะครับ ของคนที่ติดสถานะระเบิดนะครับ ของหนวดดำตัวนี้นะ แล้วก็หนวดดำอีกร่างหนึ่งนะครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นสร้างความเสียหายเวทนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับ unit แถวหน้านะครับ แล้วมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเติมที่จะเพิ่ม Dark Hole นะครับ แล้วก็เบอร์ Break Armor นะครับ ให้กับ unit แบบสุ่มนะครับ โดยทั้งคู่จะอยู่ได้สองรอบนะครับ ทั้ง Dark Hole กับเบิร์ก Break Armor นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ ตัวที่ Dark Hole นี่จะมีสถานะสถานะดังนี้นะครับ เป็น unit ที่มีสถานะนี้จะสร้างความเสียหายเท่ากับค่าความเร็วตนเองนะครับ เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ยิ่งมีความเร็วเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับ ของสกิลนี้นะครับ ที่ติดสถานะสถานะ Dark Hole นี่นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ของผู้ไล่ต่อเพื่อนร่วมทีมรอบข้างทุกรอบ นานสองรอบ น่าจะติดสองรอบหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Break Armor นะครับ ถ้า unit ที่โดนสกิลแล้ว สกิลหนึ่งแล้วนี่นะครับ โดนแล้วติดสถานะ Break Armor นะครับ จะลดเกราะป้องกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับ สกิลที่สองนะครับ เป็น passive นะครับ เป็นการโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว สิบ อีก สิบ นะครับ อืม มันสามารถเร่งความเร็วให้พี่ทีมด้วยด้วยนะครับหนวดดำตัวนี้ลองอ่านดูนะครับนี่นะ ผมก็เป็นงงๆนะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะว่าเกมนี้ก็รู้สึกว่าจะแปลไทยไม่ค่อยแบบว่าได้แปลแบบคล้ายๆแบบว่าแปลแบบ Google แปลนะครับ ผมก็จะงงหน่อยนะ ก็ถ้าใครเข้าใจก็อ่านดูนะครับ ผมก็เป็นงงนะ ทีนี้นะครับ ข้างล่างนะครับนะครับ มันจะมี ไซโอนิกที่มืดนะครับ unit ที่พก พาสถานะนี้นะครับ ความเร็วเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มันน่าจะเป็นแบบว่าของหนวดดำนะครับ ตัวนี้นะ มันจะเพิ่มความเร็วของหนวดดำนะครับ แล้วก็โจมตีเพิ่มสองนะครับ เพิ่มได้ห้าชั้นก็ประมาณอันหนึ่ง อันแรกนี่จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วนะ มันจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต่อรอบหรือเปล่าเนี่ย น่าจะรอบหนึ่งน่าจะเพิ่มทีละทีละคูณคูณหนึ่งขึ้นไปครับ อันแรกนี่ก็ถ้าห้ารอบน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันที่สองนี่ก็ ที่พลังโจมตีนี่ก็น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าครบห้ารอบนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ skill ที่สามนะครับ เป็น ulti นะครับ ตัวนี้ บีบอัด ความสามารถผลไม้แห่งความมืดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสร้างความเสียหายเวทนะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ สร้าง Dark Land ขึ้นบนศัตรูเป็นเวลาสองรอบ Dark Land นะครับ นี่ก็จะ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอกเขียนบอกนะครับ ข้างล่างนี้นะ ถ้าใครฟังผมไม่เข้าใจนะครับ ก็มาอ่านได้นะครับ Dark Land ตัวนี้นะ นี่มันก็จะเขียนบอกนะครับ ข้างล่างนี้นะ unit ในวงแหวนเฮ้ยในวงเวทนะครับ ได้รับความเสียหายจากค่าความเร็ว อ๋อ ตัวนี้ก็หนวดดำตัวนี้จะไปเร่งความเร็วนะครับ ยิ่งความเร็วสูงยิ่งแรงนะครับสำหรับหนวดดำ หนวดดำตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสองรอบนะครับ คล้ายๆตัวระเบิดเลยนะครับ สองรอบตัวนี้ ไม่สามารถจำกัดได้ กำจัด อ๋อ อะไรวะเนี่ย งง งงนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับ เป็น skill passive นะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมโดยไม่สนใจพลังป้องกันของ อ๋อ มันจะเพิ่มนะครับ ค่าความเร็วของตัวเองนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ทับระดับอะไรเนี่ย ระดับคืออะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู การโจมตีนะครับ แล้วก็ ulti นะ เดี๋ยวผมขอลองเอามาเล่นด่านให้ดูก่อนครับ ออกหมดเลยนะครับ นี่ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะคลิกผิดนะครับ ไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้าดาวนะครับ แล้วก็เวลร้อยนะครับ นี่ครับ ระดับล่างนี้ก็จะโจมตีแบบยิงปืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวข้างบนนี่จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ ใช้ผลพลัง ผลมืดนะครับ ตีนะ นี่ แล้วก็จะเป็นอันตีอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูทันไหม เดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกรอบนะ เดี๋ยวมันเป็นคูณหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ตัวหนวดดำข้างล่างนะครับ จะเป็นโจมตีโดยยิงปืนอย่างนี้นะครับ ตัวหนวดดำนี่จะเป็นคล้ายๆว่าใช้พลังมืดนะครับ ผลมืดนะครับ ตีไปเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบ็คโฮนะครับ ถ้าเป็นในวันพีซนะ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆฝนดำๆเขามืด ย้อยลงมานะครับ ตัวข้างบนนะ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปตี พี วี พี ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาตรงแข่งขันอันดับนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอดูก่อน เอาตัวนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ยังนี่นะครับ มันจะมีตัวที่ว่าติดสถานะนี่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย ลูฟี่ติดสถานะนะครับ ก็ไม่ไหวนะครับหนวดดำนะ เพราะว่าแบบว่ายังอัพไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเวลร้อยเองนะครับ พี่พี่จะขึ้นเกินเลเวลร้อยนะครับ ก็อัพให้มันขึ้นเป็นหกดาวนะครับ ที่เข้ามาตรงนี้นะครับ เพิ่มดาวนะครับ ก็หาตามที่มันบอกก็เอาไปอัพได้นะครับ พวกตัวที่เอามาอัพก็ตรงรับสมัครฮีโร่นะครับ หรือ ที่เข้าไปตรงตัวมันนะครับ แล้วก็นี่ ที่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีบอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าในเกมนะครับ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ที่เข้าไปตรงสมุดภาพนะครับ นี่นะในนี้ก็จะมีให้ดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ พวกที่ขึ้นดำๆอย่างนี้ก็ขาวๆดำนี่นะครับ ก็คือตัวที่เรายังไม่มีนะครับ นี่ของผมก็ยังไม่มีเยอะเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมว่ารอนี่ดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวนะครับ เป็นตัวซับที่ดีเลยนะครับ รอนะนะครับ เพราะว่าใน พี วี พี นี่เขาก็ใช้กันเยอะนะครับ รอ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ